จากใจคนเลี้ยงวัวนะครับ การเฮ็ดคลิปสร้างรายได้ ผู้ที่ผ่านการตั้งค่าแล้ว คลิปที่เฮาลงไปบางมื้อบางคลิปมันก็สิบ่มีรายได้เข้าดอกครับ อันนี้ประสบการณ์ของผมนะครับรายได้อย่าบ่เข้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แต่คลิปใน stream เนาะครับ หรือว่าคลิปอันคลิปเลี้ยวคือกันครับ มันสิ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ผมก็สงสัยอยู่ผมก็บ่อยากถามไผผมก็บ่อยากถาม สังเกตเจ้าของเอาเองว่ามันจะเป็นแบบใดครับเฮาลงไปแล้วก็ผ่านไปประมาณ สองสามมื้อก็ยัง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อยู่แต่พี่น้องครับ คลิปแต่ละคลิปมันสิทำงานของมันเอง หลังจากนั้นมันก็จะมีรายได้มาเรื่อยๆครับแน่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 หลังจากนั้นเขาจะมีรายได้ต่อคลิปเขามาเรื่อยๆผมสังเกตของเจ้าของเองดอกครับ หลังเพราะตอนแรกเขาก็สงสัยว่าสิบ่มีรายได้เนาะครับเนาะแต่พอผ่านไปนะครับผ่านไปคลิปเขาจะทำงานเอง จะมีคนเข้ามาเบิ่งอยู่อย่างต่อเนื่องเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องไปซีเรียสเครียดหรือว่าไปใส่ใจบางคนเห็นรายได้บ่ขึ้นก็ท้อนะครับบ่ต้องไปท้อครับเราก็บ่ต้องไปสงสัยสิไปถามผู้นั้นผู้นี้เราเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆครับลงคลิปให้มันมีคุณภาพทำคลิปให้มีคุณภาพเดี๋ยวมันก็สิมีรายได้เข้ามาเอง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็มีความสุขครับระดับเฮา <laughs> อ่าแต่ก่อนผมก็ว่าสิถามอยู่ดอกครับว่าเอ๊ะมันเพียงรายได้ก็บ่ขึ้นนะครับผมก็ลงคลิปไปเรื่อยๆทำคลิปไม่ท้อถ้าเฮ็ดคลิปบ่ท้อนะครับสำหรับจ้าจะรุ่นคนเลี้ยงงัวนี่บ่ท้อครับสุดท้ายมันก็บางมือนะครับมันคนเขาเบิ่งหลาย ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์หก ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ก็มีคลิปที่บ่เคยได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ มาอยู่เป็นระยะเวลาที่ห่วยนานเป็นเป็นอาทิตย์ที่ครับสงสัยอยู่เอ๊ะถ้ามีโฆษณาแปะอยู่แล้วทำไมมันไม่มีรายได้นะครับแสดงว่าถ้ามีคนดูนะครับถ้ามีคนเบิ่งคลิปถ้ามีคนอ่าบ่กดข้ามโฆษณานั่นแหละเขาถึงจะมีรายได้บางเที่ยคลิปเฮายอดคนเบิ่งสามร้อย สี่ร้อยถ้าไม่มีใครข้ามโฆษณาเลยก็ถือว่าเราก็จะเป็นคลิปที่ปังได้นะครับเอาเป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้ผ่านการตั้งค่าแล้วทุกท่านครับเอางัวเขาคอครับสวัสดีครับ